พาไปดูเรื่องของสนามบินบ้านเรากันสักหน่อยนะคะ ต้องยอมรับว่าเราเองอาจจะยังไม่ใช่สนามบินที่ติด top ห้าสิบ สนามบินที่สุดที่ดีที่สุดในโลกนะคะ เพราะว่านายกเศรษฐาตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้จะพยายามยกระดับสนามบินของเราให้ติด top ห้าสิบ สนามบินที่ดีที่สุดในโลกให้ได้ แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น top ยี่สิบ ใน ห้า ปีนับจากนี้ไป แต่หนึ่งอย่างที่เราทำได้แล้วนะคะ ก็คือติด top สิบ ของสนามบินที่หรูหราที่สุดในโลก เราอยู่ที่อันดับ เจ็ด นะคะ เรื่องนี้เป็นข้อมูลที่ทางคุณรัฐเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ออกมาเปิดเผยว่าสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยติดอันดับ เจ็ด ของสนามบินที่หรูหราที่สุดในโลก เขาเปิดเผยรายงานที่ชื่อว่าสนามบินนานาชาติหรูหราของโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ The Report of twenty Best Airport Offering Luxury Experience ค่ะ พบว่าใน สิบ อันดับแรกสนามบินนานาชาติที่หรูหราที่สุดนั้นเรานะคะสนามบินสุวรรณภูมิติดอันดับที่ เจ็ด ทำคะแนนภาพรวมได้ ห้าสิบห้า คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนนเต็มค่ะ คะแนนในแต่ละส่วนเนี่ยจะมี สี่ กฎเกณฑ์ในการใช้จัดอันดับนะคะ พบว่าส่วนหนึ่งที่เราโดดเด่นคืออะไรรู้ไหมคะ คือห้องบริการห้องพักรับรองหรือว่าตัว lounge นั่นเองนะคะ ได้ สามสิบ คะแนน คะแนนเนี้ยจริงๆแล้วสุวรรณภูมิเนี่ยได้เท่ากับสนามบินฮิทโธรของอังกฤษเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นคะแนนในส่วนของ lounge ที่มากที่สุดในการจัดอันดับครั้งนี้ด้วยทีนี้ไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าแล้วสนามบินที่หรูหราที่สุด ห้า อันดับแรกคือใครนะคะ อันดับแรกเลยคือสนามบินดูไบนะคะ ได้ แปดสิบสาม คะแนน อันดับสอง สนามบินฮิทโธรของอังกฤษนะคะ แปดสิบสอง คะแนนค่ะสาม ก็คือสนามบินโดฮาของกาตาร์ได้ เจ็ดสิบสาม คะแนนนะคะ สี่ คือสนามบินชาลเดอโกลของฝรั่งเศสนะคะ ได้ หกสิบหก คะแนน ห้า คือสนามบินซิดนีย์ออสเตรเลียได้ หกสิบเอ็ด คะแนนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ Travel and Leisure เปิดเผยนะคะว่าการจัดอันดับ ยี่สิบ สนามบินนานาชาติที่หรูที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เราติดอันดับ เจ็ด เนี่ยนะคะ เขาจะเก็บแล้วก็รวบรวมข้อมูลจากสนามบินทั้งหมดเลย หนึ่งพันแปดร้อย แห่งทั่วโลกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะผ่านกระบวนการคัดกรองมาเหลือ หกสิบเก้า แห่ง แล้วก็ประกาศท็อป ยี่สิบ ที่ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็เราก็ติดหนึ่งในนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับที่น่าสนใจมากคือสุวรรณภูมิจำได้ไหมครับเปิดปีไหนเปิดปีสี่เก้านะครับก็คือปีสองพันหก
อืม
น่าสนใจมากก็คือดูไบ ถือว่าอุตสาหกรรมการบินเขาใหม่มากนะครับก็คือปี
อืม
หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก่อนสนามบินสุวรรณภูมิเจ็ดปีแต่สามารถสถาปนาตัวเองให้กลายเป็นฮับการบินได้ตอนแรกมีแต่คนพูดว่าใครจะไปเปลี่ยนเครื่องที่นั่นตอนนี้ต้องถามว่าใครไม่เปลี่ยนเครื่องที่นั่นบ้าง
อืม ค่ะ อืม อ่าฮะ
นะครับเพราะถือว่าเก่งมากนอกจากนี้เนี่ยแข่งขันกันสองที่นะครับก็คือโดฮา
อืม
นะครับก็คือกาตาร์นะครับซึ่งได้อันดับที่สามกับดูไบแต่ถ้าเกิดใครไปแล้วจะพูดว่าโดฮาใหม่กว่าก็ก็คือปกติสนามบินใหม่กว่าก็สวยกว่า
กาตาร์ อืม อืม
แบบนั้นอยู่แล้วนะครับก็น่าสนใจสำหรับเรื่องของอุตสาหกรรมการบินที่ครั้งหนึ่งเนี่ยตะวันออกกลางไม่เคยเป็นศูนย์กลางเลยตอนนี้เขาสามารถสถาปนาทุกอย่างได้ภายในเวลาที่สั้นมากนะครับบ้านเราจะทำยังไงก็
อืม ค่ะ
ว่ากันไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ